สวัสดีครับ วันนี้ใครอยากรู้นะครับว่ามีเพื่อนคนไหนหรือว่ามีใครมาส่อง Facebook เราบ่อยๆนะครับ วันนี้มีวิธีการเช็คมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ
ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็เลือกไปที่ทั้งหมด จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ก่อนอื่นนะครับ ให้เราเข้าไปที่ แอป Facebook นะครับ แตะเข้าไปเลย อันนี้ก็จะเป็นหน้าฟีดนะครับ ทีนี้ให้เราไปที่ สามขีดที่อยู่ด้านบนนะครับ สามขีดที่อยู่ด้านบนนะครับ แตะเข้าไปเลยครับ จากนั้นนะครับ ให้เรามาเลือกที่ฟันเฟืองนะครับ ที่เป็นรูปฟันเฟืองที่อยู่ข้างๆแว่น รูปแว่นขยายเนี่ยนะครับ แตะเข้าไปเลย จากนั้นครับ เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมา จะเจอเมนูนะครับ กลุ่มเป้าหมายและการแสดงผล ให้เพื่อนๆนะครับ แตะเข้าไปที่คำว่า Story นะครับ แตะเข้าไปเลย จากนั้นนะครับ ให้เรามาเลือกที่คำว่า ความเป็นส่วนตัวของ Story นะครับ แตะเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาเลือกที่กำหนดเองนะครับ ด้านด้านล่างนะครับ เมนูกำหนดเองนะครับ แตะเข้าไปเลยนะครับ เลือกให้มันเป็นสีฟ้านะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วทีนี้ก็จะเจอแล้วครับว่าเพื่อนคนไหนบ้างนะครับ ที่ เข้ามาส่อง Facebook เราบ่อยๆนะครับ มันก็จะ เรียง จาก ความบ่อยนะครับ จากข้างบนลงข้างล่างนะครับ ใครที่อยู่ด้านบนนะครับ ก็จะเข้ามาส่อง Facebook เราบ่อยนั่นเองนะครับ ทีนี้อันนี้ก็จะเป็น รายชื่อของเพื่อนนะครับ ทีนี้ คนที่ไม่ใช่เพื่อนนะครับ มาส่อง Facebook เราไหมนะครับ ให้เรา เลื่อนหน้าจอนะครับ มาทางซ้ายนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ คนนี้ก็จะเป็นคนที่ไม่ใช่เพื่อนใน Facebook ของเรานะครับ ที่เข้ามาส่องเฟซเรานะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการเช็คว่าเพื่อนคนไหนหรือว่าใครนะครับ เข้ามาส่อง Facebook เราบ่อยๆนะครับ ยังไงก็ลองทำตามดูนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ